podcast! เรื่องเล่าวิญญาณ ตอนพิเศษ ทำไมแมวกระโดดข้ามโลงศพวิญญาณถึงเฮี้ยน ผู้เขียนเองมีความรู้ได้ แต่ก็ใช่ว่าจะมีบุญบารมีมากเพียงพอที่จะเขียนหรือบอกเล่าได้ทุกเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องผี หรือวิญญาณ เวลาขณะที่แกะดำคัมภีร์ชีวิตบันทึกเสียงคือเวลา 1:12 น.ขอเชิญท่านทั้งหลายรับฟังเรื่องวิญญาณผีเฮี้ยน ตอนแมวกระโดดข้ามโลงศพ
สุขสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่าน สำหรับเวลาในการบันทึกเสียงในตอนนี้ก็คือ ตี 1:12 น.แกะดำคัมภีร์ชีวิตใช้ชื่อว่าตอนพิเศษ ซึ่ง ในตอนนี้ แกะดำจะพูดถึงเรื่อง ผี หรือวิญญาณ ซึ่ง เกี่ยวข้องกับสิ่งที่อยู่ ใกล้ตัวท่าน ซึ่งคนรุ่นใหม่ ก็อาจจะยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมคำว่าหมากับแมวนี้นี่ มันเกี่ยวข้องกับวัดกับวา เกี่ยวข้องกับพระกับชี แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้น แกะดำคัมภีร์ชีวิต ไม่ใช่ว่ารู้ทุกเรื่อง แล้วจะเล่าได้ทุกเรื่อง หลายหลายเรื่องจำเป็นต้อง อาศัยภูมิธรรม และบุญบารมีด้วย ดังนั้น การบันทึกเสียงครั้งนี้ แกะดำเลือกที่จะ นิมนต์หลวงปู่ชาติรสมโหสถ เป็นผู้เล่าให้ฟัง สุขสวัสดี อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คน ลูกเต้าเหล่าหลาน มื้อนี้ปู่กะสิได้เว้าเรื่องจ่อๆ ใกล้ตัวเฮา นั่นก็คือเรื่องของวิญญาณ ที่มาในรูปแบบมีสังขาร เป็นสัตว์เดรัจฉาน นั่นก็คือแมว แมวที่วิญญาณสามารถอาศัยร่างกายได้ ถือว่าเป็นตัวแทนของวิญญาณเลย สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โบราณแต่ก่อน เขาเจ้าสิถือหลาย แต่ขนาดแม่กล่อมลูกก็ยังได้ฮ้องเป็นเพลงกล่อมลูก แมวโพงเป่านะ สิมากินตับ บอกง่ายๆ ก็คือผีนั่นแหละ ผีก็มีหลายแบบ ลูกเต้าเหล่าหลานเอ้ย ผีมีหลายแบบ ผีโพงก็มี ผีป่านะ ผีภูตนะ มันมีหลายผีนะ ผีภูต ผีพราย ผีโพง ผีกระสือนะ หลายผี แต่ว่าผีที่ปู่สิเว้าอยู่นี่ ก็คือผีที่เป็นคนนี่แหละ วิญญาณคน วิญญาณของคนนะ ก็เอิ้นว่าผี แต่ว่าผีนี่ก็เป็นวิญญาณนั่นแหละ แต่เป็นวิญญาณที่เกิดจากหยังนะ ก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง แต่ในประเด็นนี้นี่ ปู่สิเว้าเรื่องผี ก็คือวิญญาณของคน แต่ว่าอาศัยสังขารของแมว หลวงปู่คิดว่าหมู่เจ้ากะสิเคยได้ยินได้ฟัง เรื่องแมวโดดข้ามกะโลงศพ เพราะว่าอาจารย์เจ้าของช่องเพิ่นนี่ ก็ได้บันทึกเรื่องวิญญาณยายอ่อน ก็คือเงินปากผีไว้ ซึ่งเพิ่นก็ได้เว้าถึงแมวกระโดดข้ามโลงอยู่ แมวกระโดดข้ามโลงศพ เอิ้นว่าเฮ็ดให้วิญญาณเฮี้ยน คำว่าเฮี้ยนนี่ มันคืออิหยัง คำว่าเฮี้ยน คำว่าเฮี้ยนเนี่ยก็คือหวงกับห่วง ฟังให้ดีเด้อลูกหลานเอ้ย คำว่าเฮี้ยน วิญญาณเฮี้ยน วิญญาณผีเฮี้ยนนี่ ความหมายคำว่าเฮี้ยนก็คือหวงกับห่วงนะ วิญญาณเฮี้ยนเด้อ ก็คือความรู้สึกหวงกับความรู้สึกห่วง ก็เลยเฮ็ดให้เฝ้า และนั่นก็คือที่มาที่เฮ็ดให้วิญญาณไปไสบ่ได้ ก็วนเวียนอยู่ แต่นี่สิวนเวียนจั่งใด เพราะว่าบ่มีร่างกาย ก็เลยได้เข้าไปเกาะอาศัยร่างกายของสัตว์เดรัจฉาน สัตว์เดรัจฉานที่ว่านี้ก็คือแมวนั่นเอง ฉะนั้นวิญญาณก็สิเกาะแมว กินนำแมว อยู่นำแมว ใช้คำเว้าคำจาแทนแมวเบิดทุกอย่าง ดังนั้นแมวนี่ ถ้าลูกหลานสังเกตดีๆ เด้อ มันสิคือคนนี่เด้ มันสิเว้านำคนได้พร้อมตั๊ว ลองสังเกตเบิ่งเด้อ นิสัยแมวซุมื้อนี้เป็นนิสัยคนนี่เด้ ลองพิจารณาเบิ่ง อันปู่เว้าอยู่นี่นี่ก็บ่แม่นว่าปู่สิมาเว้าไปให้ย้านเด้อลูกหลาน อันนี้เว้าจากเรื่องราวเหตุผลแต่ก่อนแต่เก่ามันเป็นจั่งซั้นอีหลี ก็พากันฟังเบิ่ง ฟัง ผู้ใดฟังได้ ผู้ใดเชื่อ ก็เก็บไปพิจารณา ผู้ใดบ่เชื่อ ก็บ่ต้องฟัง บ่ต้องเอาไปเจื่อเอาไปจำเด้อลูกหลานเอ้ย แต่ว่ามันบ่พ้นความเว้าปู่เด้นะ ผีเฮี้ยนแต่ก่อนนี่มันเฮี้ยนเป็นวิญญาณ ซุมื้อนี่มันเฮี้ยนในรูปแบบใหม่ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันอยู่กับคนแล้ว มันนอนกับคน มันกินกับคนแล้ว มันก็เลยบ่ยาก เพราะว่ามีสังขารใหม่แล้ว ก็คือร่างกายของแมว ดังนั้นแมวกระโดดข้ามโลงศพนี่นะ ที่เอิ้นว่าวิญญาณผีเฮี้ยน คำว่าเฮี้ยนปู่ก็เว้าสู่ฟังแล้วเนาะ เฮี้ยนแปลว่าห่วงกับหวง แล้วที่ว่าแมวกระโดดข้ามโลงศพเนี่ย มันคือได้โดดข้ามโลงศพ มันบ่ได้โดดข้ามโลงศพดอกลูกหลาน มันโดดเข้าไปใส่ร่างกาย วิญญาณสิงอยู่ในแมว แล้วก็พยายามสิโดดเข้าไปในร่างกาย แต่ว่าไปถืกสายสิญจน์ มันก็เลยเด้งออก เฮาก็เลยเหลียวเห็นเป็นแมวโดดข้ามโลง กะส่ำนั่นล่ะลูกหลานเอ้ย